แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ท่านผู้ชมหมู่บ้านนี้หนูน้อยบ่ได้สรุปคลิปลาวพัฒนารวมเซียนให้พ่อพ่อแม่แม่เลย เป็นจังไดท่านผู้ชมเมื่อวานนี้หมานบ่เมื่อวานนี้ท่านผู้ชม ช่วงบ่ายสามโมงหนูน้อย เตรียมข้อมูล เตรียมข้อมูลเสร็จแล้ว ว่าสิตั้งกล้องท่านผู้ชม พายุเข้าท่านผู้ชมเมื่อวานนี้พายุเข้าทั้งลมทั้งฝน ฟ้าฮ้องท่านผู้ชมบ่กล้าอัดคลิปปิดโทรศัพท์ ไฟกะดับท่านผู้ชมบ่เห็นหุงเลยท่านผู้ชม พายุเข้าตั้งแต่สามโมงจนฮอดทุ่มหนึ่งสองทุ่มท่านผู้ชมสองทุ่ม สัญญาณโทรศัพท์ก็บ่มีบัดทีนี้ท่านผู้ชม จนว่าหลังหวยลาวออกท่านผู้ชม ไฟจังมา เบิ่งหวยลาวไต่หมอแวดเบิ่งท่านผู้ชมบ่ได้สรุปลาวพัฒนาให้พ่อแม่พี่น้องเลยหมานบ่ท่านผู้ชม หนูน้อยได้กินขนมอยู่เด้อค่ะเด้อปูสังขะสองตัวสามตัวแตกเด้งบนล่างท่านผู้ชม ได้กินขนมอยู่เด้อค่ะเด้อกินขนมห่อบักใหญ่พุ่นละท่านผู้ชม ปูสังขะเด้งบนล่างท่านผู้ชมมาเบิ่งกันก่อนเนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมา มีสำนักใดเข้าแน่ท่านผู้ชมหมานบ่ท่านผู้ชมสำหรับท่านใดถึกยินดีนำเด้อค่ะเด้อของพอสั่งไฟท่านผู้ชม พอสั่งไฟหลุดเด้อค่ะเด้องวดนี้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางกลุ่มกะตายยกกลุ่มท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่ตามพอสั่งไฟ พอสั่งไฟบ่เข้าเด้อค่ะเด้องวดนี้ปู่สังขะกับอาจารย์ต้อยเป็นพระเอกท่านผู้ชมหนูน้อยก็เป็นนางเอกอยู่เด้อค่ะเด้อแต่ว่า วิเคราะห์เลขบ่บ่แม่นท่านผู้ชม วิเคราะห์เลขรวมเลขเด่นหาสูตรบ่แม่น แต่ว่าสูตรสองตัวหนูน้อยก็วิเคราะห์ถูกอยู่เด้ท่านผู้ชมว่า มันบ่เคยเข้าหกงวดติดแหมท่านผู้ชมมันก็ดับ ดับอีหลีท่านผู้ชม ดับอีหลี เด่นเดินดี หนูน้อยวิเคราะห์ไปผิดทางท่านผู้ชม แต่ว่าเลขสามตัวแตกอยู่เด้อค่ะเด้อ สามตัวแตกเด้งทั้งบนทั้งล่างพู้นแหล้วท่านผู้ชม แต่ว่าหนูน้อยวิเคราะห์ไปผิดทางซื่อๆมีท่านใดจับได้บ่ท่านผู้ชมร่วมเลขเด่นหาสูตรหนูน้อย เด่นเดินดีวิเคราะห์ผิดพลาดไปว่าศูนย์บ่มา ศูนย์มาท่านผู้ชม ศูนย์มาเสยเลย เลขติดสูตรที่มั่นใจ หลุดท่านผู้ชม สองตัวมาหนึ่งตัว เป็นไปตามคาดเด้อค่ะเด้อ เป็นไปตามคาดเด้อท่านผู้ชม สูตรสองตัวมาหนึ่งตัวหนูน้อยว่ามันดับท่านผู้ชมมันบ่เด่น ดับจริงๆด้วย สองตัวสูตรสองท่านผู้ชม หนูน้อยว่าถ้าสูตรนี้มา มาอีหลี สองตัวไม่มาด้วยกันเป็นเลขดับคู่ เอาอยู่เด้อค่ะเด้อ ดับเอาอยู่แล้วก็เป็นเลขเด่นที่มาได้ บ่กอดข้อกันมาท่านผู้ชม แต่ว่าไปคนละทาง มันบ่ท่านผู้ชม ศูนย์ ศูนย์สองเจ็ด เจ็ดศูนย์สองท่านผู้ชม เด้งบนล่างนะคะ เจ็ดศูนย์สองกับศูนย์เจ็ด ได้กินขนมห่อใหญ่อยู่เด้อค่ะเด้อ ปู่สังขะเด้งทั้งบนและล่าง พ่อกมสิบท่านผู้ชม หลักหน่วยของพ่อเขาบ่ท่านผู้ชม เจ็ด ศูนย์สอง กับศูนย์เจ็ด เลขเด่น หลักหน่วยเขาข้างบนท่านผู้ชม ศูนย์ ศูนย์สอง แม่นาง แม่นาง เห็นบ่ท่านผู้ชมพ่อเฮานำท่านแล้วมันก็เป็นจั่งซี้ ของแม่นาง เลขติดเขาเลขวิ่งเขาแต่ว่ามันจับกันบ่ได้เด้ท่านผู้ชม มาเข้าวิน เข้าวินนะคะของแม่นาง คันเฮานำทันก็เป็นจั่งซี้ล่ะท่านผู้ชม สูตรใดเฮานำทันมันสิเป็นจั่งซั้นเด้อค่ะเด้อ พ่อเสียงเงึดเจาะแตกอีกแล้วนะคะ สองศูนย์ เลขเด่นเข้าไปที่เด่นสอง หลักร้อยหลักร้อยบ่มาท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นเลขเด่นหลักอื่นได้ ศูนย์เข้าไปหลักสิบหลักหน่วย บนล่าง อาจารย์ต้อยนำโชคท่านผู้ชมป้าท่านผู้ชมอาจารย์ต้อยนำโชค เลขติดกอดคอกันมาจริงๆด้วยท่านผู้ชมได้บ่ท่านผู้ชมในคลิปหนูหน่อยได้ย้ำให้อยู่เด้อค่ะเด้อ ให้หยิบจับไว้นำท่านผู้ชม หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง ศูนย์สอง ได้หมูกระทะบ่ท่านผู้ชม ปู่สังขะท่านผู้ชมเป็นพระเอก เลขวินเลขติดเลขจับคู่สามตัวแตกทั้งบนทั้งล่างป้าดท่านผู้ชมผู้ใดได้น้ำปู ขอแสดงความยินดีนำเด้อค่ะเด้อ ปู่สังขะสามตัวแตกนะคะ เลขเด่นกอดข้อกันมาเจาะแตก สามตัวแตกด้วย บอกแล้วท่านผู้ชมอย่าเผลออย่าพลาดของปู่สังขะร้อยเข่าอีกแล้วท่านผู้ชม งวดวันที่สามสิบอย่าเผลออย่าพลาดสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญน้ำปูนะคะเนาะให้ค่าน้ำชากาแฟปู่สังขะนะคะ อาจารย์ต้อยหรือเซียนทุกเซียนเด้อค่ะเด้อ โทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามขอสมุดใด หลังไม่เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนาปู่สังขะ หนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางปู่เด้อค่ะเด้อ ปล่อยต่องวดเลยท่านผู้ชม อย่าเผลอเด้อท่านผู้ชมเลขปู่ เลขวิน ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม เห็นบ่ท่านผู้ชมถ้าเลขปูมาครบหกตัวแบบนี้โอกาสเบิ่น เบิ่นยากเด้ท่านผู้ชมถ้าเลขปูมาวินหกตัวแบบนี้ โอกาสเบิ่นเบิ่นยากอยู่เด้อค่ะเด้อ สังเกตเบิ่งนำเด้อค่ะเด้อ เลขเด่น เลขเด่นเลขติดอันเดียวกันเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นงวดนี้ห้า หก เจ็ด ระวังสามตัวแตกอีกเด้อท่านผู้ชม ถ้าเลขปูมาหกตัวแบบนี้ระวังสามตัวแตกเด้อค่ะเด้อ จับคู่ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะคะ ชุดสามตัว ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดห้า ห้าเจ็ดหก อ่ะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ฟ้าวก่อนท่านผู้ชม ฝนตกอีกแล้ว ยันฟ้าฮ้อง ไฟดับท่านผู้ชม เน้นเจาะห้าสาม ถ้าทางเลขปูมามันตัวนี้อ่ะท่านผู้ชมมาดูกระโมมองเนี่ย มาดูกระโม ฟังนี่ ฟังนี่ล่ะท่านผู้ชม ซ้ายมือกับขวามือ แต่ว่ามองนี่มาดูกระโมดิท่านผู้ชม งวดล่าสุดมาอีกแล้วท่านผู้ชมศูนย์เจ็ดมองนี่ ตำแหน่งเดิมตรงนี้มาบ่อยที่สุด หรือว่าเฮาสิเน้นเอาคู่เดียวหางเดียวนี่บ่ท่านผู้ชม ส่วนมากส่วนใหญ่เลขปูเขาสิมา ตำแหน่งนี่ล่ะท่านผู้ชม ตำแหน่งมองหาสามนี่มาดีกว่าหมู่ดิ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางลาวพัฒนาปู่สังขะท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ